ข่าวงานฌาปนกิจศพคุณแม่บุญเยี่ยมสังทอง วันพฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกาที่เฮือนสุดชีวิต มีงานฌาปนกิจศพคุณแม่บุญเยี่ยมสังทอง อายุ 77 ปี แม่ของคุณอากล้าวาง เป็นญาติธรรมที่อยู่ประจำบ้านราช เป็นบุพการีที่มีพระคุณต่อหมู่บ้านราชธานีอโศกคนหนึ่ง เคยมาอยู่บ้านราชตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อน ในอดีตท่านเคยเป็นแม่ครัวช่วยงานบ้านราชในขณะที่พ่อบ้านนั้นได้ช่วยทำงานกับหลวงตาพรหมเกี่ยวกับการตอกเรือดูแลเรือในช่วงนั้น ซึ่งต่อมาท่านก็ได้ป่วยล้มลง มีลูกหลานช่วยดูแลอยู่ที่บ้าน ซึ่งก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นาน จนกระทั่งเสียชีวิตลงช่วงตี 4 ซึ่งก็เผาในวันเดียวกันนี้ ท่านเป็นผู้ดูแลบ่อน้ำซับที่หมู่บ้านคำกลาง ที่ชุมชนราชธานีอโศกที่ใช้ดื่มทุกวันนี้ เป็นภารกิจที่ต้องดูแลบ่อน้ำซับถึง 7 ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตของวันที่ 29 เวลาตี 4 นาฬิกา ซึ่งเป็นงานศพที่เป็นตัวอย่างที่จัดพิธีอย่างเรียบง่ายที่สุด เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด มีการแสดงธรรมโดยท่านสมณะเดินดินติขวีโร ณ เฮือนสุดชีวิต ตรงกับคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่า ตายเช้าเผาเย็น แต่ก็ได้พลังใจจากพี่น้องในบ้านราช ต่างก็มาร่วมแสดงความไว้อาลัยอย่างสงบ สุภาพ ทั้งหมดนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทีมงานคณะศิษย์เก่า โดยผ่านการประสานงานจากผู้ใหญ่บ้านติ๊กขวานหินแก้วรักพงษ์อโศก ที่ประสานงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ เป็นงานที่สร้างจิตวิญญาณของเราให้หมดความโลภ ความโกรธ ความหลงให้ได้มากที่สุด เท่าที่แต่ละคนจะทำได้ ขอรำลึกถึงคุณงามความดีที่คุณแม่กระทำไว้ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานได้ทำตาม